สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธี ป้าป๋าแกเอาเกรดเดอร์ขึ้นจากการติดหล่มครับมือเก๋าครับผม นี่ มือเก๋าเลยรุ่นนี้น่าจะพร้อมรถเลยครับ แกบอกว่าขับมาดีๆมันลื่นครับสไลด์ลงไปเลย สังเกตบางคนรุ่นเก่าๆคนบ่เห็นรถแห้งนี่เนาะแต่คอยเห็น สไลด์ใบมีด เพื่อที่จะพายตัวเองครับ โอ้มันยกล้อได้ แล้วก็เอวบิดได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห โอ้โห แกมาจากตรงนู้นเลยนะนู่นน่ะดูร่องรอย มาจากตรงนั้นเลยค่อยๆพายมาเรื่อยๆครับ เพิ่งจะเคยเห็นจ่าๆนี่แหละรถอันนี้ติดลม ต้องใช้ทักษะขั้นเซียนครับ อ๋อมันก็แห้งถือวันมึงเนี่ยคนน่ะ ขันเราโยกไปมีคือมันไปได้ดิน่ะปึ๊บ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  อ๋อแล้วแกพายขึ้น เอาว่าไม่สิขึ้นนี่เลยดิวัน ปึ๊บ ไปละวันไปละวัน ขึ้นละวัน โอ้ให้เงินจะได้ไหมไปได้เลีย โอ้ห้องน้ำในโทรศัพท์สกัด แต่คนยืนกับลม ไอ้เบิ่งจากร่องรอยด้านหน้าเราน่าจะได้ดันดูเติบอยู่
แล้วก็ดันรถเพิ่นเข้าใจเพิ่น แม่น เล่าไปถ้าดันด่ารถหกล้อรถหยังเพิ่น
แคทเทอร์พิล่าตัวนี้ 140G
จักปีอ่ะ
ตัวนี้นะ
อืม
เก่าเลย เอา สู้เขาป๋าสู้เขา ฮึบ แค่ใบหมี่มันดินได้อิสระอีหลีวะเนาะ ฮึบ ฮึบ ต้องดูด้านข้างโอ้แตกหมดละ
มาระเบิดไม่ได้
บอกข้าว ว่าได้ติดแล้วกระบังติดแล้ว เมื่อคืนแล้ว แมคโครมาแล้วแมคโครมาแล้วป๋า โอ้โหกระบอกมันอิสระขนาดนี้เลยนะดูดิ สุดจัดไปเลย มาแล้วครับแมคโครมาแล้ว แคทเทอร์เวล่ากำลังเดินมา มาแล้วป๋ารถมาแล้ว เอาใบมีดมันก็มาหยุดทานี่ได้ดีเลยวะ เออเนี่ยเอาแกจะลองพายตัวเองดู เอาป๋าจัดการเลยเอา ถอย มันพายบ่ได้อ้วนมันบ่มีแห้งขนาดนั้นมั้ง สุดยอดไปเลย ใบมีดมันไปได้ทุกท่วงท่าจริง แสดงว่าป๋าแกนี่ขับมาใช่ไหมแกเกียร์ทางนี่แหละ แกขับมามันก็จะถลายลงไปเลย แกน่าจะถอยหลังมา ถอยหลังมาลูกก็เป๋ลงไปเลยเนี่ยเป๋ลงไป ก็เลยอยู่ท่านี้เลย แต่แกก็สู้ไปได้ไกลอยู่นะ เนี่ยสู้จากตรงเนี้ยไป ทางที่แกสู้ไป ดินมันน่วมขนาดยืนมันก็เลยยังน่วมอยู่เลย ต้องดึงอย่างเดียวนะครับเนี่ย ดึงถอยหลัง สลิงเนี่ยล่ะอ้วน อ้วน สลิงเราจะเถลังถามแล้วมึงดู เนี่ยแกปาดตรงเนี้ย ปาด แล้วแกก็ถอยหลังมาป้า ถอยหลังมาแล้วมันมือนตกเลยเด้ ถอยหลังมาแล้วมันสไลด์ลงเองเลยมั้ง
นี่มัน คนเป็นลมหักเขาออกโคกไม่ออกอยู่นี่ไม่ได้ตก
อ๋อเขาขุดต้นไม้ออก ที่ดึงเดินหน้าหรือถอยหลัง ดึงเดินหน้า เอา ดึงเดินหน้าครับ เอาขี้ป้องออกก่อนเดี๋ยวขี้ป้องออกคนที่ดึงเดินหน้า มั่นใจนะว่ารถลงได้ แกบอกให้แม่โคเดินหน้า ดึงเดินหน้าเบี่ยงขึ้นเลย เดินหน้าน่าจะขึ้นง่ายครับเพราะว่าถอยหลังเนี่ยดึงไม่ขึ้นแน่นอน
เอาแล้ว เอายิ่งไปไอ้มันได้ตัวนึงเนี่ยป่ะ คอยปีไม่รถตกตัวแบบ
แกก็ฝีมืออยู่นะแต่ว่าแกบอกว่าเขาขุดตอไม้ออกเนี่ย แกก็เลยตกลงตรงนี้
พูดออกมาได้ไปเรื่อยไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมจะดูครับว่าจะดึงขึ้นหรือเปล่า สโลเหลือง เจ้าแคทเทอร์พิลล่า320 DGC นะครับ สายพันธุ์ยุโรป น้ำหนักปฏิบัติการ <laughs> น่าจะ20 ตัน แข็งอยู่ มันแข็งหมดแหละแต่ว่าแกน่าจะตกไอ้นี่เหมือนว่านั่นแหละ ที่เขาขุดต้นไม้ออก ปึ๊บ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 โอ้โหแรงจริงๆตัวเดิน แรงมากครับมาดูว่าจะดึงกันยังไง น่าจะดึงเหวี่ยงหน้าขึ้นเลย อะ แปลง <laughs> ขึ้นเนี่ยเห็นยังสิ มาดูกันว่าจะไปท่าไหนครับ โชคดีแล้วเรามาเห็นพอดี ไป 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 โอ้โหสลิงจะขาดแล้วสลิงจะขาดแล้ว เย็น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  เอาหลุดหลุด โอ้โทรศัพท์จะตัดแล้วครับอุณหภูมิขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ตัดแล้ว